เมื่อสักครู่เห็นน้ำตาลแล้วใช่ไหมคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่าน้ำตาลก็จะมาโผล่แวบๆกับสกู๊ปต่อไปของเราค่ะ เพราะว่าเราบุกไปร้านเล็บนะคะ ที่ฮอตที่สุดฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ร้านของเขาเนี่ยคือ
ยายแจ็คกี้ป่ะ
ถูกต้อง
เออ
เจ้าของเนี่ยเขาเป็นนางเอกสวยด้วยฮาด้วย แถมยังขัดเท้าเก่งมาก
โอ๊ยตายแล้ว
อ่าแจ็คกี้ชาคลีนเนี่ยแหละค่ะเอาเป็นว่าไปตามกันเลยค่ะ
เออ
กับช่วงซอกแซกบันเทิ
ซอกแซกบันเทิ
ง
ง
เลิกกักแล้วรักก่อนนะเตงว้ายวันนี้มาเป็น sales girl ค่ะ เพราะว่าเราจะมาร้านทำเล็บของดาราสาวแสนสวยนะ เห็นในคลิป เขาแบบว่าขัดเท้าเก่งมากเลย เจ้าของร้านเขาอยู่ไหนนะคะเนี่ยอยู่ไหนนะคะเนี่ยอุ้ยนี่เจ้าของร้านหรือเปล่า เอ้าแจ็คกี้อยู่นี่
อุ๊ยสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ว้าว
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่
อุ้ย
จีจี้กิกกี้เนลค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามีผู้ชายมาร้านนี้เยอะด้วยอะหลายคนน่ะ
มันพูดยาก
แม่เดินชมทั่วร้านแล้วนะคะ ต้องบอกอุ้ยที่นี่ดีนะส้มตำอร่อยมากเลย
ร้านทำเล็บค่ะ
อ๋อร้านทำเล็บแต่ว่าชื่อ
อืม
ชื่อ
จีจี้ <laughs> ตอนแรกตอนแรกนะ
โทษนะ ชื่อกระเทยมากค่ะ ผู้ชายไหนจะกล้าเอาจีจี
นี่อุตส่าห์ตกแต่งร้านให้ชายเข้าได้หญิงเข้าดีแล้วนะทุกเพศทุกวัยนะ
้ ตรงไหนชายอ่ะ
นี่
จีจี
ดิน้น้ำลมไฟนะ
อ๋ออันนี้คือมูมาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ก็คิดเอาเอง ตอนแรกมันจะไม่ได้เป็นจีจี้
ก็เลยไปตั้งแจ็คกี้ไปเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกจะเป็นแจ็คกี้นี่แหละก็เป็นกีกี้กลัวเขาไม่เข้าใจ
เออ
กลัวเขาว่ากีไหน
อันนี้คือทำคนเดียวเลยไม่ได้หุ้นเฮิ่น
ไม่ ทำคนเดียวไม่ได้หุ้นก็เท่าที่มีเราทำสุดแรงเกิดเราแบบเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้กำไรไหมแต่เราต้องได้หน้าแน่
หรอ หมด ค่ะ เออเรามีเป็นเจ้าของธุรกิจ
ๆใช่
เออ
ก็ยังไม่ได้นะกำไรอ่ะ จริงๆอ่ะเอ่อยังไม่ grand opening อะไรเลยนะจนถึงทุกวันนี้แต่ว่า
อ่าอ่า ฮะ
<laughs> ใช่
เอาเหรอแล้วเปิดมากี่เดือนแล้วอ่ะ
ใช่ อันนี้ใช้คำว่าทดสอบระบบเพิ่งเปิดมาได้เดือนเดียวมั้ง
อุ้ยแต่เธอดังเหมือนเธอเปิดมาหลายเดือนแล้วว่ะ
ใช่แล้วคือไอ้ที่ทดสอบระบบอะเราจะไปทบกับทดกับใครได้เราก็ต้องทดกับคนกันเองเราก็ไปเอาในยายน้ำตาลพี่เต้ยดึงคนนู่นคนนี้ยายปิ๊งปองเอยพี่เติ้ลเอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ หลอกมา
มาเป็นชายลูกค้าเพื่อที่จะดูว่ามันมีต้องปรับปรุงอะไรตรงไหนบ้างซึ่งทุกคนก็น่ารักมากลงโซเชียลให้ช่ำน้ำตาลก็เป็นคนที่มี
โอ้
skill ในเรื่องของการทำเล็บอยู่แล้ว
ไม่คือจริงๆอันนี้ก็คือพูดน้ำตาลเหมือนไม่อยู่ตรงนี้เลยเออ
ใช่ซึ่งก็นั่งอยู่ตรงนี้เห็นเวลา
เออเต้ยพงศกรคนนี้ก็ดังนะเขาทำเล็บจงเล็บเจลไปดูก็อตเซเว่นหน่อยนะ
ใช่อันเนี้ย
อ๋อ
ขอใช้คำว่าไม่ได้หลอกเอง
อ่า
น้ำตาลหลอกมาอีกที
แล้วเอาจริงๆแบบถ้าสมมติชายหนุ่มมา
เราทำเองอยู่แล้วพี่แจ๊ค
เราทำเองอยู่แล้วพี่แจ๊ค
ให้คนอื่นทำทำไมล่ะ
เหรอแล้วเคยเคยยังอะ
นานๆทีเราจะได้จับมือผู้ชาย
ถ้าสมมติพี่เกดวรินทร์มายังไงล่ะ
ถ้าพี่เกดมาก็ต้องลองดูว่าพี่เกดเขาแบบอยากจะทำหรือเปล่า
อ่าเขาต้องอยากทำสิผู้ชายมันต้องแบบว่าดูสะอาดสะอ้าน
เราก็อยากจะตัดเล็บขบให้เขา
ก็อยากจะตัดเล็บขบให้เขา
หล่อมาก ทองบาทละหกหมื่นหล่อมาก ฉันมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
คะ
ฉันมาตั้งแต่เช้าไม่เห็นกรีดฉันเลย
สวยขึ้นปะ
พี่อย่าทำอย่างนั้นทองมันบาทละหกหมื่นแล้ว
พี่เกดสวัสดีกำลังเมาส์อยู่เลยไข่ตุ๋นอยู่ไหนอะคะไข่ตุ๋น โอ้ยเอ็นดูอ่ะอุ๊ยอ่ะถามตรงๆมีแฟนกี่โมงคะ
พี่มันก็เป็นคำถามที่หนูถามตัวเองทุกวันเหมือนกันดวงมันจะไม่มีอ่ะ
เออช่างมันนะปงมาแต่เราก็สวยนะไปไหนกับใครผู้ชายก็ชูด
คือ เช่นนะสมมตินะเช่นนัด
โอ้
วันพรุ่งนี้
อืม
มีกินข้าว
โอ้
รู้สึกว่า กูจะสวยให้สุดเลยพรุ่งนี้แบบนัดกินข้าวผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นโควิดก็ไม่ได้ไปก็ก่อน
หนึ่งเดียวในโลกนะคะก็จากเจ้าของร้านเลยนะคะอยู่โครงการอะไรเนี่ย
อันนี้คือตลาดนัดอินทาวน์
อ๋อตลาดนัดที่แบบว่าก่อนถึงบดินทร์
ถูกต้อง
แล้วมันเลิศตรงที่ว่าถ้าเดินเข้ามาแล้วเขาเขียนว่าทำเล็บชั้นสอง
ใช
ฉัน่ก็งงทำเล็บชั้นสอง
กลัวลูกค้าไม่เห็น กลัวลูกค้าไม่เห็นไง แล้วประเด็นคือเดี๋ยวจีจี้ Nail and Spa เดี๋ยวอะไรคือจีจี้ตุ๊กตางงงงทำเล็บ
เออ ชั้นสอง
แล้วชี้ด้วย
เออใช
เดี๋ยวงงเดี๋ยวเขางงว่าเอ้าร้านข้างล่างเป็นอาหารร้านอาหารเอ้ยหรือร้านอาหารทำเล็บด้วยไม่ใช่ชี้ขึ้นข้างบนเลยปัง
่ เออ เออ ก็คือไม่ต้องแปลกใจไปร้านของแจ็คกี้นั่นเอง
แจ็คกี้เองค่ะ
ไปแล้วนะคะกราบขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่แจ๊ค เอออะไรอะเอออะไรอะ
<laughs>
ค่ะ
จบแล้ว <laughs>
จบแล้วเหรอ กำลังเพลินๆเลย
ไปไปกันได้กับร้านแจ็คกี้นะคะแต่ว่านิดนึงเจ้าของร้านเขาชวนคุยจะคอโยกนิดนึง
ค่ะ เออ
<laughs> ชวนคุย
ชื่อร้านอะไรนะจีจี้จีจี้จีจี้
ร้าน จีจี้แนวอยู่อยู่อินทาวนะคะแถวทาวน์อินทาว
เออ อะไรทาวอินทาว
มันมันเป็นตลาดอินทาวตรงทาวน์อินทาวเออนะคะไปกันได้นะคะ
อ๋อ เอออ่ะ ใช่ค่ะ
จีจี้เนวเออ
เออไปได้ยังเบรกนี้ไปได้ยังไปได้แล้วโอเค
ได้แล้วค่ะเออ